ถ้าให้เลือกระหว่างภูเขาและทะเล เป็นผมผมจะเลือก Unlock Store บริการกดเกมพาสและผลในแมปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Anime Fighter Blox Fruits King Legacy และกดเพชรแมป All Star และยังมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ เช่น อาร์ โอ วี Free Fire และ Valorant เติมง่ายปลอดภัยแถมรวดเร็วต้องร้านนี้เลย ร้าน Esteem Shop บริการเติม Robux สุดย่อมเยา บริการกดเกมพาสและผลเรทแปด แมป Anime Fighter แมป Blox Fruits และแมป King Legacy และยังมีบริการกดเพชรแมป All Star เรทแปดและด้วย ใครที่สนใจลิงก์ใต้คลิปเลยครับผม เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราอยู่กับในเกม Roblox ในแบบของ All Star Tower Defense นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยน่าจะสงสัยนะครับว่าการที่เราเนี่ยจะสามารถลงให้ได้ wave ไกลๆนะครับหรือว่าการที่จะฟาร์ม candy ให้มันได้เยอะๆนะครับเราเนี่ยจะต้องใช้เป็นอาวุธอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีอาวุธอันไหนบ้างนะครับที่ควรที่จะใช้นะการที่เราเนี่ยจะสามารถเพิ่ม damage ให้กับตัวละครต่างๆของเราที่เราจะเอามาใช้นะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถลง wave ได้ไกลขึ้นนะครับก็จะมีหลายส่วนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะ ก็อย่างที่หลายๆคนรู้นะครับว่าอีเวนต์นี้นะครับจะมีอาวุธทั้งหมดประมาณอ่าเจ็ดอย่างได้นะครับซึ่งแต่ละอาวุธเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับจะเป็นคนละประเภทนะ จะมีมีดสั้นนะครับมีระเบิดนะครับมีพัดมีปืนนะครับแล้วก็มีเป็นดาบนะครับมีคาถาแล้วก็มีหมัดนะครับแต่ละประเภทที่ผมพูดไปเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับบางอันเนี่ยอาจจะตีเร็วนะครับบางอย่างอาจจะตีแรงก็แตกต่างกันไปนะซึ่งแน่นอนนะครับว่าการเลือกอาวุธมาใช้เนี่ยก็มีผลอย่างแน่นอนนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับสังเกตที่ตัวละครมุมบนขวาล่างนะครับของแต่ตัวละครนะจะมีรูปอาวุธขึ้นนะครับซึ่งรูปอาวุธพวกนี้นะครับก็จะบอกได้นะครับว่าไอตัวละครไหนเนี่ยมันถนัดอาวุธนั้นๆนะครับเอาง่ายๆก็คือเราเนี่ยควรที่จะใช้อาวุธให้มันตรงกับตัวละครนั้นๆนะที่มันถนัดนะคือถ้าเราใช้อาวุธที่มันตรงสายกับตัวละครนะครับจะทำให้ตัวละครนั้นๆเนี่ยมันจะตีแรงนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะครับว่าถ้าเราใช้อาวุธแบบไม่ตรงสายเนี่ยมันจะเป็นอะไรไหมนะครับก็บอกเลยนะครับว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับมันแค่จะทำให้ตัวละครพวกนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เพิ่ม damage นะครับอาจจะตีเท่าเดิมนะครับคือการที่เราเนี่ยใส่อาวุธตรงสายนะครับจะทำให้ตัวละครนั้นเนี่ยมันจะตีแรงไงนะครับ แต่ถ้าเราเนี่ยใส่ไม่ตรงเนี่ยแน่นอนว่า damage เนี่ยจะเท่าเดิมนะครับจะไม่ได้เยอะนะผมก็แนะนำนะครับให้ใส่อาวุธให้มันตรงสายกับตัวละครนั้นๆนะครับซึ่งบางตัวละครเนี่ยก็อาจจะไม่มีรูปอาวุธขึ้นนะครับแต่ตัวละครพวกนี้ผมก็ไม่แนะนำให้ใช้นะ แล้วก็อย่างที่หลายๆคนรู้นะครับว่าแต่ละอาวุธเนี่ยก็จะมีระดับที่แตกต่างกันนะครับจะมีตั้งแต่อ่าเป็น common นะครับจนไปถึงยัน legend เลยนะครับซึ่งถ้าเราใช้ในระดับที่มันสูงขึ้นครับแน่นอนว่า damage เนี่ยจะเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถ craft ได้ยากด้วยนะครับยิ่งเป็นระดับแบบเอ่อ ultra rare หรือว่า legend เนี่ย craft ยากมากๆนะครับส่วนตัวผมเนี่ยก็ยังไม่มี legend นะครับเพราะว่าเออยังไม่มีปัญญาที่จะปั้นขึ้นนะคือมันต้องใช้ ultra rare ถึงสามอันเลยนะครับที่จะสามารถปั้นเป็น legend แค่อันเดียวนะครับและแน่นอนนะครับว่าการที่เราจะปั้นได้เนี่ยเราจะต้องใช้เพชรแบบมหาศาลมากๆนะครับคือหลายๆคนเนี่ยที่มาคอมเมนต์บอกผมนะครับก็หมดกับอีเวนต์นี้แบบไปเป็นแบบ สองหมื่น สามหมื่น ก็มีนะครับส่วนตัวผมเนี่ยหมดไปประมาณเออหมื่นนิดๆนะครับเพราะว่าเพชรเนี่ยมีไม่เยอะนะเลยแบบได้แค่นี้จริงๆนะครับและตอนนี้นะครับเพชรผมเนี่ยมีอยู่แค่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเองนะครับซึ่งก็น้อยมากๆนะครับ damage ก็ตันแล้วก็เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากๆนะครับเออหลายๆคนเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนผมนะ damage ก็ตันเพชรก็ไม่มีนะครับ เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะน่าเศร้ามากๆนะครับ แล้วก็อีเวนต์นี้นะครับเป็นอีเวนต์ที่แบบโคตรสูบเพชรเลยนะ แต่ถ้าใครที่สุ่มไปแล้วได้ของดีเนี่ยก็ดีไปนะ แต่ผมนี่คือแบบเกลือมากๆนะครับ สุ่มทีไร epic เนี่ยแทบไม่ออกเลยนะครับ ต้องโดนการันตีตลอดเลยนะ นานๆทีนี่คือแบบ epic จะมาก่อนการันตีนะครับ ซึ่งใครที่เกลือเนี่ยก็เราคือเพื่อนกันนะครับผม ก็แน่นอนนะครับว่าการที่เราเนี่ยจะไป wave ได้ไกลๆนะครับ เราเนี่ยจะต้องใช้อาวุธที่มันเป็นระดับสูงนะครับ ตัวผมเนี่ยไม่มี legend ใช่ไหมผมก็จะไปได้ไม่ไกลมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาลงให้ดูด้วยนะครับว่าผมเนี่ยจะไปถึงใน wave ที่เท่าไหร่นะครับ คือใครเนี่ยที่มี legend เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นอาวุธอะไรนะครับ จะสามารถไปได้ไกลหมดเลยนะ ด้วยความที่ระดับมันเนี่ยสูงนะครับทำให้มันบวก damage ให้กับตัวละครเยอะนะครับ แน่นอนว่าการที่จะไป wave ได้ไกลเนี่ยก็ไม่แปลกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการอัพเลเวลนะครับนี่จะเป็นการอัพเลเวลอาวุธนะครับ ก็จะสามารถบวก damage ให้กับอาวุธนั้นๆเช่นกันนะครับ ซึ่งก็จะใช้วัตถุดิบต่างๆนะครับมากมายเลยนะครับ แล้วก็บางอย่างเนี่ยจะต้องใช้กับการลงออฟด้วยนะครับ คือใครเนี่ยที่ไม่ค่อยลงออฟหรือว่าไม่มีพวกวัตถุดิบดองไว้แน่นอนว่าจะอัพได้จะอัพไม่ได้นะครับ คือเราต้องไปลงนั่นแหละนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่แบบมีผลกับ damage นะครับ ก็จะเป็นระดับดาวของตัวละครนะครับ ซึ่งระดับดาวที่แบบเออใช้กันน้อยสุดเนี่ยจะเป็น สี่ ดาวนะครับ แล้วก็จะมี ห้า ดาว หก ดาวนะครับ ซึ่งแต่ละดาวเนี่ยก็จะมี damage ที่แตกต่างกันนะครับ เท่าที่ผมลองมาเนี่ยรู้สึกว่าไอ้ตัวสี่ดาวเนี่ยถ้ากด skill ไปนะครับ damage เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สามร้อยมั้งนะครับ แล้วก็ตัว ห้า ดาวเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าร้อยนะครับ แล้วก็ หก ดาวเนี่ยประมาณ หกร้อย ได้นะครับ คือตัว หก ดาวเนี่ย damage มันจะดีที่สุดนะครับ เอาง่ายๆเลยนะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมี หก ดาวเยอะก็แนะนำใช้เป็น หก ดาวดีกว่านะครับ แล้วก็พยายามหาตัวละครที่มาใช้อาวุธที่เรามีนะครับ ซึ่งผมก็จะมาพูดให้ฟังนะครับว่าอาวุธอะไรบ้างเนี่ยที่เราควรใช้นะครับ แล้วก็อาวุธอันไหนเนี่ยที่ไม่ควรใช้นะครับ ก็ต้องบอกกันก่อนเลยนะครับว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะคิดต่างนะก็ไม่เป็นไรนะครับ มาบอกแชร์กันได้นะ ซึ่งอาวุธที่ผมคิดว่าดีมากๆเนี่ยจะมีอยู่ สอง อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยแน่ๆนะครับ ก็จะเป็นไอ้พัดโตดีนะครับ เป็นอาวุธที่มี damage ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ จะตีประมาณ สามฮิตนะ ต่อการโจมตีครั้งหนึ่งเนี่ยจะตีทั้งหมด สามฮิตนะครับ จะเป็น damage สามทีนะครับ แล้วก็ความเร็วการโจมตีเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วมากๆนะครับ น่าจะเร็วที่สุดของอาวุธทั้งหมดแล้วนะครับมันเลยทำให้อาวุธนี้นะครับค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีมากๆนะครับ น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็อีกอาวุธหนึ่งนะครับ ผมก็แนะนำเป็นของตัวมิสั้นนะครับ นี่จะเป็นอันนี้นะ ที่ผมใส่ให้กับตัวนารุโตะนะครับ ซึ่งผมเห็นแบบคนใช้เยอะมากๆนะครับ ตัวมิสั้นนะครับ ก็ด้วยความที่ damage เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็ไม่ได้ตีช้าจนเกินไปนะครับ ผมก็มองว่ามันคุ้มกับการใช้งานนะ มันจะมี สอง อาวุธดีนะครับ ที่ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะแนะนำมากๆนะครับ แต่ส่วนอาวุธอื่นเนี่ยผมเออไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่เลยครับ แต่ถ้าที่ผมลองมาหลายๆอย่างเลยนะ ทั้งคาถาทั้งปืนทั้งระเบิดเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะพอๆกันนะครับ แต่ถ้าดูจากความนิยมที่ผมลองไปถามหลายๆคนมาเนี่ย ตัวปืนเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆนิยมกันไหมนะครับ จะเป็นพวกคาถาแล้วก็พวกระเบิดมากกว่านะครับ คือตัวคาถาแล้วก็ระเบิดเนี่ยเท่าที่ผมลองมา มันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับ ทั้งสองอาวุธนี้นะครับ damage เนี่ยมันจะแรงนะครับแล้วก็จะตีช้าทั้งสองอันเลยนะครับซึ่งถ้าที่จำได้เนี่ยไอตัวคาถาเนี่ยจะตีแรงกว่าตัวระเบิดนะครับแล้วก็จะตีช้ากว่าด้วยนะครับเพราะเท่าที่ผมนะครับลองแบบเปรียบเทียบกันดูนะครับรู้สึกว่าระเบิดเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีกว่านะจริงๆมันก็พอๆกันนั่นแหละครับแต่ผมรู้สึกว่าระเบิดเนี่ยมันตีเร็วกว่าถึง damage เนี่ยมันจะอาจจะไม่เท่าคาถานะครับแต่รู้สึกว่ามันคุ้มกว่านะครับเออนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนใช้นะครับแล้วส่วนปืนเนี่ยผมมองว่า damage มันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะตีเร็วนะแต่ผมว่า damage มันน้อยนะครับแล้วก็ตัวดาบเนี่ย damage ก็น้อยเช่นกันนะครับตีเร็วนะแต่ damage ก็น้อยนะครับแล้วก็ตัวหมัดเนี่ยครับความเร็วโจมตีเนี่ยจะกลางๆนะครับจะไม่ได้เร็วมากไม่ได้ช้านะจะอยู่กลางๆนะครับแต่ damage เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน้อยเช่นกันนะผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยที่จะ work เท่าไหร่นะตอนนี้คือผมก็เลือกใช้เป็นตัวพัดนะครับเป็นตัวมีดสั้นแล้วก็เป็นตัวระเบิดนะครับซึ่งก็ต้องย้ำกันอีกทีนะครับว่าอันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่คิดว่าเซตนี้เนี่ยดีกว่านะครับหรือว่าอาวุธนี้เนี่ยมันดีไม่ดียังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ คือส่วนตัวเนี่ยผมใช้เป็นอันนี้อยู่นะครับในอนาคตเนี่ยอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับแต่ที่แน่ๆที่หลายๆคนเนี่ยนิยมใช้กันมากๆนะครับจะเป็นตัวพัดแล้วก็ตัวมีดสั้นนะครับสองอย่างนี้นี่คือดีมากๆนะครับคนใช้กันเยอะด้วยนะครับก็แนะนำแล้วกันนะครับสำหรับตัวพัดแล้วก็ตัวมีดสั้นนะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ไปลองๆกันดูนะครับว่าจะใช้เป็นอันไหนนะคือบางคนเนี่ยอาจจะมีอาวุธที่มันเป็นระดับสูงนะครับแต่มันเป็นอาวุธที่แบบไม่ค่อยจะดีเนี่ยถามว่ามันใช้ได้ไหมคือด้วยความที่ระดับมันสูงเนี่ย damage มันก็ดีนะครับ ถึงอาวุธมันจะไม่ได้ดีอะไรมากมายนะแต่ผมว่า damage ที่มันได้เนี่ยมันก็โอเคนะครับก็ถ้าเพื่อนๆนะครับยังไม่มีอาวุธที่แบบเยอะแยะนะครับหรือว่ามีระดับที่สูงมากๆเนี่ย ก็ลองใช้เป็นระดับที่สูงที่สุดของในกระเป๋าเราแล้วกันเนาะก็ลองใช้ดูไปก่อนนะครับลองใช้กันไปดูก็แล้วก็ลองมาเปรียบเทียบดูนะครับว่ามัน work ไหมนะครับมันจะไปได้ไกลไหมนะก็เดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูนะครับว่าผมจะลงไปได้ทั้งหมดกี่ wave นะครับโอเคนะก็เข้ากันไปเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับก็ทำการวางตัวไปเลยนะครับก็อย่างที่หลายๆคนรู้กันนะครับจะสามารถวางได้แค่สามตัวเท่านั้นนะครับไม่ว่าเราจะเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นสี่คนนะครับอ่าโหมดนี้จะเล่นสูงสุดได้ถึงสี่คนนะครับซึ่งเท่าที่ผมลองมาเนี่ยรู้สึกว่าการเล่นคนเดียวเนี่ยนะครับน่าจะค่อนข้างที่จะคุ้มสุดนะครับเพราะว่าการที่เราเล่นหลายคนเนี่ยนะครับ ตัวบอสนะครับหรือว่าตัวมอนเนี่ยเลือดมันจะเยอะตามคนเลยนะ ซึ่งยิ่งคนเยอะก็ยิ่งถึกนะครับผมจะทำให้เราเนี่ยตีแบบเข้ายากมากๆนะครับก็แนะนำนะครับว่าให้โซโล่ดีกว่านะแต่ถ้าเราแบบตัวละครไม่เก่งจริงๆเนี่ยก็แนะนำให้เอ่อหาคนแบกมาสักคนนะครับอาจจะลงประมาณสองคนเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ถ้าเราพอมีอาวุธดีๆนะครับก็แนะนำว่าให้ลงคนเดียวไปเลยนะครับนี่ นะครับเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะมี skill ให้กดด้วยใช่ไหมไอ้ skill ตรงนี้นะครับมันจะเป็น skill ของแต่ละตัวละครนะครับกดไปก็จะได้ damage สมมติว่าผมมีปีเตอร์ใช่ไหมซึ่งเป็นหกดาวเนี่ยถ้า skill มันมานะครับผมกดไปเลยครับ damage เนี่ยจะได้อยู่ที่หกร้อยนะครับก็จะได้ damage ตามระดับนะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าน่าจะใช่แหละแต่ถ้าผมกดเป็น skill ของห้าดาวเนี่ยก็จะได้ damage ประมาณห้าร้อยนะครับอะไรประมาณนี้นะก็ถ้าใครรู้ข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ก็ทุกครั้งที่เราตีมอนตายหรือว่าตีบอสตายเราก็จะได้เป็นเอ่อไอที่ up นะครับนี่เห็นไหมเป็นชาร์จนะครับคือถ้าตัวละครเพื่อนๆเนี่ยมันตีแรงนะครับมันก็จะตีแป๊บเดียวนะครับเนี่ยตีแป๊บๆก็ตายแล้วนะครับ มันจะเร็วมากๆนะ จริงๆมันต้องเรียกว่า stage นะครับ เออ นะครับผมก็ไปเผลอเรียก wave นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เออ จริงๆมันเรียกว่าเป็น stage นะ อ่ะตอนนี้เราก็ทำการตีบอสไปนะครับ เป็น stage ของ ยี่สิบ นะครับ ซึ่งโหมดเนี่ยบอกเลยว่าเป็นโหมดที่เล่นง่ายมากนะ บอสก็ตายไปเลยนะครับใน wave ยี่สิบ ก็ถ้าเป็นมอนเนี่ย ซึ่งถ้าเป็นมอนธรรมดาเนี่ยเราจะสามารถตีได้เรื่อยๆเลยนะครับ จะไม่มีเวลาหมดนะ จะมีเวลาจับแค่ตอนที่มันมีบอสโผล่ออกมานะครับ อ่ะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยถามผมมาเยอะมากเลยครับ น่าจะเป็นคำถามแบบโลกแตกเลยนะ ก็จะเป็นคำถามว่าไอตัวพัดเนี่ยนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมรู้เนี่ยรู้สึกว่าน่าจะมีอุซบตัวเดียวหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่เท่าที่ผมเนี่ยลองไปไล่ดูนะครับ ไล่ถามหลายๆคนเนี่ย คือนอกจากอุซบแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันมีตัวอะไรอีกนะครับ หรือไม่แน่เนี่ยอาจจะมีแค่อุซบตัวเดียวก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีง่ายๆนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยลงได้ wave เยอะๆนะครับอ่ะสมมติว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากไปที่เออสัก stage ที่สิบนะ stage ที่สิบเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยากนะครับ ถามว่าผมถึงไหมก็ตีบอสไม่ตายนะครับ เออใน stage ที่สี่สิบเนี่ยผมตีไม่ตายนะครับอ่าตอนนี้สามสิบแล้วนะครับ ก็ผมเนี่ยผ่านได้นะ อาจจะผ่านได้แบบเฉียวเฉียดนิดนึงนะครับเหลือประมาณแบบไม่กี่วิเองนะ เพราะว่าระดับผมเนี่ยใช้เป็น ultra rare นะครับสองตัวนะครับ แล้วก็เป็น rare แล้วก็เป็น epic อันหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ยังไม่ได้ดีมากนะ แต่ถ้าใครเนี่ยที่เป็น ultra rare ทั้ง สาม ตัวนะครับ แล้วก็ถ้าอัพเป็นเลเวลสิบขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะผ่าน สามสิบ ได้แบบชิวๆไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะ แต่พอมาถึง สี่สิบ เนี่ยผมว่าไม่น่ารอดนะครับ คือการที่จะไปเลย สี่สิบ ได้เนี่ย เราเนี่ยจะต้องมี legend นะครับอย่างต่ำสักตัวหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้นะเท่าที่ผมไปฟังมานะครับ จะต้องมี legend อย่างต่ำสักตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นอาวุธอะไรก็ได้นะครับ แต่ต้องมีนะ หรือไม่ถ้าเราเนี่ยหาไม่ได้จริงๆนะครับ เป็น legend เนี่ยก็อัพตัวละครไปเยอะๆนะครับ แบบสัก สามสิบ สี่สิบ ประมาณนี้ ผมคิดว่าน่าจะผ่านได้เหมือนกันนะ แล้วก็ถ้าแล้วก็ถ้าจะไปถึงใน ห้าสิบ เนี่ยเท่าที่ผมไปดูมาเนี่ยแน่นอนว่าน่าจะต้องมี legend เนี่ยสัก สาม อันเลยมั้งนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ที่ผมไปถามคนที่ผ่านใน wave ห้าสิบแบบนะครับ จะต้องใช้ตัว legend เนี่ยทั้ง สาม ตัวเลยครับ เออ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากแน่นอนนะครับ คือใครเนี่ยที่ไม่มีเพชรเยอะๆนะครับ ในการที่จะมาสุ่มเนี่ย คือถ้าเราไม่มีเพชรเนี่ยเราจะทำพวก legend เนี่ยแทบไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็บอสใกล้ตายนะครับ เห็นไหมฉิวเฉียดนะครับสำหรับ wave สามสิบสำหรับผมเนี่ยนะครับ เหลืออีกประมาณ สิบเอ็ด วินี่คือเลือดแบบใกล้ตายแล้วนะครับ มิดหลอดอาตีไป ตายยัง ยังอีกห้าวิ เอ้ยทันไหมเนี่ย เฮ้ยทันอยู่ <laughs> นะครับเห็นไหมผมก็ฉิวเฉียดเหมือนกันนะครับสำหรับเอ่อ ultra rare สองตัวแล้วก็ epic หนึ่งนะครับ แต่คิดว่าถ้าเป็น ultra rare ทั้ง สาม ตัวนะจะผ่าน สามสิบ ได้แบบชิวๆคงจะไม่ได้ลำบากขนาดผมนะ แล้วก็ผมขอถามนิดนึงนะครับว่ามีใครเนี่ยที่เคยลงไปถึง หกสิบ บ้างไหมครับ คือถ้ามีใครเคยลงถึง หกสิบ แล้วก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะครับว่าลงไปถึง หกสิบ แล้วเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะครับ คือรู้สึกว่าน่าจะน้อยมากๆนะครับ คนที่จะลงถึง หกสิบ นะ คือแบบมันยากนะครับบอสมันถึกมากเลย ส่วนตัวผมเนี่ย สี่สิบ นี่ก็ไม่ไหวเลยนะครับ ตอนนี้ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ เดี๋ยวรอประมาณบอส สี่สิบ เนี่ยผมก็น่าจะแพ้เลยนะครับ ตีไม่เข้านะครับ รู้สึกว่าน่าจะตีได้ประมาณสักครึ่งหลอดนะครับ แล้วก็ไม่ไหวแล้วนะครับ เวลาหมดก่อนนะอ่ะตอนนี้บอสก็มาแล้วนะครับ ในเอ่อ stage ที่ สี่สิบ นะ ก็จะเป็นตัวเออในนารูโตะนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะ จะเป็นมิสึคาเงะหรือเปล่านะครับอ่าไอตัวนี้นะพ่นลาวาใส่ได้ด้วย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าไอการที่บอสมันโจมตีเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะ อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วนะครับคือแอนิเมชันเนี่ยมันช้านะครับเวลาที่บอสมันตีใส่ตัวไหนนะครับไอตัวพวกนี้นะครับมันจะมีสัญลักษณ์ stun ขึ้นนะครับ เออโอเคผมเข้าใจแล้วนะครับคือบอสมันตีตัวไหนตัวนั้นจะโดน stun เออแค่นั้นแหละนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมาก ผมก็สงสัยตั้งนานนะ ตอนนี้ก็รอแค่เวลานะครับที่จะพ่ายแพ้นะครับอีกประมาณยี่สิบห้าวินะครับ โอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะ หลักๆนะครับการที่เราเนี่ยจะสามารถลงให้มันไป wave ได้ไกลๆนะครับก็จะเป็นในส่วนของอาวุธเรานะครับจริงๆตัวละครเนี่ยมันจะไม่ค่อยอะไรมากมายนะมันจะบวก damage ที่แบบเออไม่ค่อยเยอะมากนะครับพวกตัวละครนะคือเราเน้นไปในทางของการอัพอาวุธนะครับคือเราควรเน้นใช้อาวุธที่แบบระดับสูงๆเข้าไว้นะครับยิ่งระดับสูงเท่าไหร่เนี่ยเราจะยิ่งไปได้ไกลเท่านั้นนะครับแล้วก็การอัพเลเวลเนี่ยก็มีผลเหมือนกันนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ลงไปได้ wave ไกลๆนะครับก็สามารถที่จะมาบอกแชร์กันได้นะครับว่าใช้เป็นอาวุธอะไรบ้างนะครับใช้เป็นเซตไหนนะก็มาบอกเป็นแนวทางสำหรับคนที่ยังไปได้ไม่ไกลนะครับแบบผมเนี่ยนะ บางคนอาจจะถามนะครับว่าถ้าเป็นดูซบสี่ดาวเนี่ยใช้ได้ไหมนะครับก็ใช้ได้นะแต่ damage เนี่ยจะไม่ได้ดีเท่าห้าดาวนะครับจะแนะนำเป็นตัวห้าดาวมากกว่านะก็ถ้าใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากด้วยลงมากดไลค์แล้วก็กดติดตามคนละหนึ่งครั้งให้ผมด้วยนะครับก็จะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับก็ในคลิปหน้าๆนะครับอยากให้ผมเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะก็ถ้ามันน่าสนใจเนี่ยผมก็จะเอามาทำให้ดูนะครับในคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย